ก่อนที่จะไปฟังนิทาน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ หลังจากที่ยายหมวยโอนเงินก้อนแรกให้คุณธนา ชายแปลกหน้าที่อ้างตัวว่าเป็นนักธุรกิจต่างชาติที่กำลังลงทุนเกี่ยวกับทองคำ เธอก็ได้รับข้อความใหม่ในวันรุ่งขึ้น คุณหมวยครับ ตอนนี้ผลตอบแทนกำลังดีมาก ถ้าคุณหมวยเพิ่มทุนอีกแค่ สองหมื่น บาทภายในวันนี้ ผมจะปิดดีลได้ และจะโอนผลกำไรกลับมาให้คุณทันที แปดหมื่น บาทครับ อย่าพลาดนะครับ นี่คือโอกาสทอง ยายหมวยอ่านข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมา ใจเต้นแรง มือสั่นเล็กน้อย ด้วยความตื่นเต้น แค่สองหมื่นแต่ได้กลับมาตั้งแปดหมื่น เออ มันน่าเสี่ยงนะ หมวยจะได้มีเงินไปซ่อมหลังคาบ้านด้วย เธอเปิดแอปโอนเงินอีกครั้ง ตั้งใจจะโอนเงินไปตามที่ชายคนนั้นบอก แต่ทันใดนั้น ยายหมวย เดี๋ยว นั่นแกจะทำอะไร เสียงของสามีเธอ ลุงชื่น ดังขึ้นมาจากด้านหลัง ยายหมวยตกใจ เผลอปิดจอโทรศัพท์ทันที ก็แค่ แค่จะโอนเงินลงทุนนิดหน่อยนะ ลงทุนบ้าอะไรอีก นี่แกโอนไปกี่รอบแล้ว ได้เงินกลับมาสักบาทไหม เขาบอกว่ารอบนี้แหละจะได้กำไร เขาให้ฉันโอนเพิ่มทุน เขาไม่ได้หลอกนะ เขาพูดจาดี พูดด้วยความสุภาพด้วย ลุงชื่นเสียงเข้มขึ้นทันที พูดจาดี แล้วแกรู้ไหมหมวย ว่าเขาอยู่ที่ไหน เคยเห็นหน้ากันจริงๆไหม นี่มันหลอกกันทั้งนั้น พอเถอะตาชื่น ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ ฉันรู้ว่าทำอะไรอยู่ ตาชื่นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆว่า ยายหมวยเอ้ย เราไม่มีเงินมากพอให้ใครมาหลอกหรอกนะ อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ โลกนี้ทุกวันนี้มันโหดร้าย แต่ยายหมวยกลับหันหลังให้ ฉันเชื่อเขา เขาดีกับฉัน เขาพูดดี เขาทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังมีค่า และฉันก็จะได้เงินเพิ่ม เธอกดโอนเงินทันที โดยไม่ฟังคำพูดของสามี เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น โอนเงินสำเร็จ ตาชื่นได้แต่มองอย่างเจ็บปวด หมวย เธอกำลังจะพาบ้านเราพังกันทั้งบ้านนะ ตาชื่นถอนหายใจ ลมเย็นพัดโชยผ่านหลังคากระเบื้องสีอ่อนของบ้านไม้สองชั้นกลางทุ่งนา เสียงไก่ขันตอนเช้าตรู่ยังคงเป็นสัญญาณปลุกคนในบ้าน ยายหมวยหญิงวัยหกสิบห้าปี ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนั้นทุกวัน ชีวิตหลังเกษียณของเธอเรียบง่าย ทำนา ปลูกผัก ทำกับข้าว ดูแลบ้าน และรอลูกกลับมาทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันในตอนเย็น ยายหมวย บ่นเบาๆ ขณะเก็บผักข้างบ้าน วันนี้ซื้อสามตัวบนดีไหมน้อ หรือจะจัดเลขปิงปองดีวะ อาทิตย์ก่อนออกแปลกๆ เอ๊ะ หรือจะฝันถึงเลขเมื่อคืน เธอเริ่มยิ้มมุมปาก หยิบมือถือเก่าๆขึ้นมาเข้าเฟซบุ๊ก เปิดกลุ่มหวยเด็ดเลขดังปังทุกงวด และเลื่อนดูอย่างตั้งอกตั้งใจ เสียงเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ดังขึ้น พร้อมร่างครูน้ำผึ้ง ลูกสาวคนโต วัยสามสิบกว่าๆ ขับรถเข้ามาจอดในหน้าบ้าน ครูน้ำผึ้งเดินเข้ามาหา แม่ ไปเก็บผักอีกแล้วเหรอ วันนี้แดดออกแรงนะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ยายหมวย ยิ้มอย่างละไม อ้าว พึ่ง มาแล้วเหรอลูก แม่เก็บผักไว้กินมื้อเย็นนี้แหละ เดี๋ยวพ่อเอาไปต้มซุปไก่กินกับน้ำพริก น้ำผึ้งยิ้ม พลางมองใบหน้าของแม่ที่ยังดูสดใสตามวัย แต่ก็รู้ดีว่า แม่มีความลับบางอย่างที่ไม่เคยยอมบอก ครูน้ำผึ้ง เสียงเบาๆ ขณะหยิบมือถือแม่ดู แม่ นี่เข้าเว็บพวกนี้อีกแล้วเหรอ ลงทุนอะไรอีกเนี่ย ไหนบอกว่าจะเลิกแล้วไง ยายหมวย รีบแย่งมือถือกลับ อย่ามายุ่ง แม่รู้ว่าแม่ทำอะไรอยู่ ไม่ต้องมาสอน เงินแม่ แม่ก็ใช้ของแม่ แม่ไม่ได้ขอใคร ครูน้ำผึ้งถอนหายใจแรงก่อนจะเงียบไป ไม่อยากให้ทะเลาะกันตั้งแต่เช้า กลางคืนเงียบสงัด เสียงจิ้งหรีดร้องเป็นจังหวะ ยายหมวย เปิดมือถือภายใต้ผ้าห่ม เธอเปิดไลฟ์สดของเพจการลงทุนคืนกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงในไลฟ์สด พี่ๆคะ วันนี้ใครยังไม่ได้ทำภารกิจ รีบเลยนะคะ รอบพิเศษวันนี้เราโอนกลับสองเท่า รับรองได้เงินทันที ยายหมวยตาวาว หยิบสมุดบัญชีมาเปิดเช็คเลขบัญชี โอนเงิน สามพัน บาททันที ยายหมวยพึมพำกับตัวเอง คราวนี้แหละต้องได้แล้ว เขาบอกว่ารอบนี้โชคดีแน่นอน สามีของเธอ ลุงชื่น ลุกมาเข้าห้องน้ำ พอดีเห็นแสงมือถือสว่างใต้ผ้าห่ม ลุงชื่นเสียงเข้ม ยายหมวย ยังไม่หลับอีกเหรอ แอบทำอะไรอีกแล้วล่ะ ยายหมวยตกใจเล็กน้อย ปิดมือถือโดยเร็ว ก็ดูข่าวน่ะ ฉันง่วงละ เดี๋ยวจะนอนแล้วล่ะ ลุงชื่นไม่ได้พูดอะไร แต่ถอนหายใจยาว เขารู้ดีว่าเมียของเขายังไม่เลิกหวังรวยทางลัด เขาเคยเตือนแล้วเตือนอีก เตือนหลายครั้งต่อหลายครั้ง แต่สุดท้าย ยายหมวยก็ไม่ยอมฟัง แดดบ่ายคล้อยลงเรื่อยๆ สายลมอ่อนๆ พัดผ่านผืนนา ข้างบ้านของยายหมวย เธอนั่งอยู่ที่ชานไม้หน้าบ้าน มือหนึ่งถือโทรศัพท์ อีกมือถือสมุดบัญชี จดรายการโอนเงินและรายได้จากการลงทุนในแอป ที่เธอเชื่อมั่นเหลือเกินว่าจะพาเธอไปถึงเส้นชัยของความร่ำรวย รอบนี้เขาบอกว่าให้ลงทุนขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาทนะหมวย แล้วเขาจะโอนกลับมา หนึ่งแสน บาทภายในสามวัน เสียงจากผู้หญิงในกลุ่มไลน์ ลงทุนพลิกชีวิต ดังผ่านโทรศัพท์ ยายหมวย ลอบยิ้ม ดวงตาวาววับ เหมือนคนที่เพิ่งเห็นขุมทรัพย์ใต้ดิน แค่ห้าหมื่นเอง ถ้าได้กลับมาแสนหนึ่ง ก็แบ่งไว้ใช้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนค่อยลงทุนต่อ เธอพึมพำกับตัวเอง ราวกับว่าเธอได้เงินกลับคืนมาตลอด แต่ปัญหาของเธอคือ เธอไม่มีเงินสดแล้ว เงินเดือนที่ลูกให้มาแต่ละเดือนก็หมดไปกับหวย และการลงทุนรอบก่อนหน้ายายหมวย เหลือบไปที่ริมรั้ว ที่เล็กๆข้างบ้าน ซึ่งเป็นมรดกของพ่อแม่ และเป็นที่เดียวที่เธอกับสามี ตั้งใจจะเก็บไว้ให้ลูกหลานสร้างบ้านในอนาคต มันแค่แปลงเล็กๆนี่นา ขายไปก็ยังเหลืออีก ตั้งใจว่าจะรวยแล้ว ค่อยซื้อคืนก็ยังทัน เธอพูดกับตัวเอง ก่อนจะเดินเข้าบ้านไปหาสามี ที่นั่งหั่นผักอยู่ในครัว นี่ ตาชื่น ฉันจะขายที่ข้างบ้านหน่อยนะ เสียงยายหมวยดังขึ้นในห้องครัว แบบไม่ทันให้คนฟังได้ตั้งตัว ฮะ จะขายที่ เอาเงินไปทำอะไรอีกยายหมวย ลุงชื่นวางมีดลงทันที จะเอาไปลงทุนน่ะ รอบนี้ เขารับแค่รอบสุดท้ายแล้วนะตาชื่น ลงไปห้าหมื่นได้คืนแสนเลยนะสามวันเอง โอ้ยยายหมวย ฟังฉันหน่อยเถอะ ลุงชื่นเสียงสั่น เธอลงไปตั้งกี่รอบแล้ว ได้คืนมากี่ครั้ง หรือที่ได้ก็โดนหลอกให้หมุนต่อตลอด รอบนี้ไม่เหมือนเดิมนะตาชื่น คนในกลุ่มเขาได้เงินกันจริงๆ ฉันเห็นกับตาเลยนะ บางคนซื้อรถใหม่แล้วด้วย เขาอาจจะเป็นหน้าม้าก็ได้ไงยายหมวย แล้วที่ดินนี้น่ะ เป็นของพ่อแม่เธอ เราเคยตั้งใจว่าจะเก็บไว้ให้ลูก เธอจะเอาไปขาย เพราะเชื่อคนในไลน์เนี่ยนะ ฉันไม่ได้โง่นะตาชื่น ฉันก็อ่านข้อมูล ฉันดูรีวิว ฉันตรวจบัญชีปลายทางหมดแล้ว แต่มันไม่ใช่ความจริง เธอหลอกตัวเองต่างหาก ลุงชื่นลุกขึ้น เสียงสั่น น้ำตาเริ่มคลอเบ้า เรามีชีวิตที่พออยู่พอกิน มีลูกดีๆที่รักเรา แต่เธอเอาเงินของลูก เอาความหวัง เอาความไว้ใจ ไปโยนให้คนแปลกหน้าบนอินเทอร์เน็ต เย็นวันนั้น ลูกสาวกับลูกชายกลับมาถึงบ้าน ยายหมวยไม่พูดไม่จา เอาแต่ก้มหน้าก้มตาไม่สบตาใคร ลุงสมชายเลยเป็นฝ่ายเปิดบทสนทนากร ลูก แม่เขาจะขายที่ไปลงทุนน่ะ ฮะ แม่จะขายที่ แล้วเงินที่พวกหนูให้แม่ไปทุกเดือนล่ะ แม่เอาไปไหนหมด ลูกสาวถามทันควัน แม่ไม่ได้เอาไปเที่ยวหรือใช้เปลืองนะลูก แม่แค่ แม่แค่หวังว่าจะมีเงินมากพอตอบแทนพวกเราบ้างไง แม่ไม่อยากเป็นภาระ น้ำเสียงของยายหมวยเริ่มสั่น แต่สิ่งที่แม่ทำมันกำลังกลายเป็นภาระสำหรับพวกเรา ลูกชายพูดเสียงเข้ม แม่โดนหลอกแม่รู้ไหม คนในกลุ่มพวกนั้นมันไม่ใช่คนที่หวังดี แม่โดนหลอกแล้วโดนหลอกอีก แม่ก็ยังไม่หยุดอีกหรอ ยายหมวยนิ่งเงียบ ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้บนเก้าอี้ แม่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นปัญหา แม่คิดว่าแม่แค่เสี่ยง แค่หวัง แค่ น้ำตาของยายหมวยเริ่มไหลออกมา แม่ ลูกสาวเดินเข้ามากอดแม่ไว้ แม่ไม่ต้องรวย แม่ไม่ต้องตอบแทนพวกเราด้วยเงินก็ได้ ขอแค่แม่อยู่กับพวกเรานานๆ แม่ อย่าเอาหัวใจไปฝากไว้กับพวกคนที่ไม่รู้จักแบบนี้เลย ยายหมวยกอดลูกสาวแน่น ในใจเจ็บลึก เหมือนคนที่เพิ่งหลุดพ้นจากความฝันลวงๆ ที่เธอสร้างไว้เองมานาน แต่สุดท้ายแล้วก็ผ่านไปได้ไม่กี่วัน ยายหมวยก็ยังไม่หยุดที่อยากรวยทางลัด ในบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ยายหมวยอยู่บ้านเพียงลำพัง เสียงแจ้งเตือนจากมือถือรุ่นเก่าๆของยายหมวยดังขึ้นในช่วงบ่าย เธอกำลังนั่งปอกถั่วฝักยาวใต้ถุนบ้าน คุณหมวยครับ ภารกิจที่แล้ว คุณหมวยทำได้ดีมากเลยครับ ระบบเห็นความตั้งใจของคุณหมวย เราเลยอนุมัติให้ได้รับโบนัสพิเศษเพิ่ม สามหมื่น บาทครับ แต่อย่างเดียว คุณหมวยต้องโอนเงินค่าธรรมเนียมล่วงหน้า สี่พันเก้าร้อย บาทก่อนนะครับ พอภารกิจเสร็จ ผมจะโอนเงินให้พร้อมกันเลยครับ ยายหมวยมองหน้าจอ พร้อมกับรอยยิ้มที่ดีใจ มือที่จับถั่วฝักยาว วางลงทันที เธอรีบเดินเข้าไปในบ้าน ควักสมุดบัญชีออกมา แค่ สี่พันเก้าร้อย บาทเอง แต่ได้มาตั้ง สามหมื่น กลับมาคุ้มค่าหลายเท่าแน่นอน เธอคิดในหัวใจ หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความหวังอีกครั้ง ก่อนกดโอนเงินเข้าเลขบัญชี ที่คนในไลน์กลุ่มส่งมาให้ แต่พอโอนเสร็จ อีกฝ่ายก็เงียบไปสักพัก จนกระทั่งมีข้อความใหม่เข้ามาในตอนเย็น คุณหมวยครับ ระบบขัดข้องชั่วคราว พรุ่งนี้จะโอนเงินให้ครับ ยอดของคุณหมวยตอนนี้สะสมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเลยนะครับ เช้าวันถัดมา ยายหมวยนั่งรอหน้าจอมือถืออยู่ข้างตัว ตั้งใจว่า วันนี้เธอต้องได้แน่นอน เธอไม่ยอมออกไปสวน เธอไม่ปอกผัก ไม่ทำกับข้าวให้ลูกตามเคย เวลาผ่านไปจนเย็น ไม่มีอะไรโอนเข้ามา เธอจึงทักไปในไลน์ เมื่อไหร่จะโอนคะ ปลายสายตอบกลับมาอย่างสุภาพ คุณหมวยครับ ระบบเรากำลังตรวจสอบบัญชีของคุณอยู่นะครับ บัญชีธนาคารของคุณต้องอัปเกรดเป็นบัญชีพรีเมียมก่อนนะครับ จึงจะสามารถรับยอดสะสมที่มากขนาดนี้ได้ ต้องโอนค่าธรรมเนียมเพิ่มอีก หกพัน บาทครับ เดี๋ยวผมจะส่ง คิว อาร์ Code ให้นะครับ ยายหมวยหน้าเครียดเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ลังเลนาน เข้าใจแล้วจ้ะ คุณจะช่วยฉันได้จริงๆใช่ไหม แน่นอนครับ ผมสัญญาเลยว่า รอบนี้คือรอบสุดท้ายแน่นอนครับ หลายวันผ่านไป ระบบก็ยังบ่ายเบี่ยงที่จะโอนเงินให้เธอ แต่ยายหมวยก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า เธอจะต้องได้เงินก้อนนั้นกลับคืนมาอย่างแน่นอน บ่ายวันหนึ่งที่ศาลาหน้าวัด หลังจากงานทอดผ้าป่า ชาวบ้านหลายคนพากันมานั่งพักเหนื่อยใต้ต้นโพใหญ่ เสียงลมพัดโชย สลับกับเสียงหัวเราะเบาๆ และเสียงนินทาแบบไม่ให้ถึงหูเจ้าตัว ได้ข่าวหรือยัง ป้าอ่อนบ้านหัวทุ่ง โดนหลอกเอาเงินไปตั้งห้าแสนนะ ลูกชายนี่ร้องไห้เลย แกลงทุนในแอปบ้าอะไรก็ไม่รู้ บอกว่าทำภารกิจแล้วจะได้กำไรเท่าตัว สุดท้ายก็หายจ้อย ไม่แปลกหรอก ทุกวันนี้มันมีแต่พวกหลอกลวง เต็มเฟซเต็มไลน์ ก็มีแต่คนเฒ่าคนแก่ ที่โดนเขาหลอกเอาเงินง่ายๆ ใช่ ฉันเห็นแต่ละคนชอบหวังรวยไว ซื้อหวยก็หวังจะรวยเร็ว ลงทุนออนไลน์ก็หวังรวย สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย หนำซ้ำยังเสียเงินเพิ่มด้วย เสียงสนทนาเหล่านี้ลอยเข้าไปถึงหูของยายหมวย ที่กำลังนั่งปั้นข้าวเหนียวกับป้าอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ด้านข้าง เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เมื่อได้ยินชื่อ ภารกิจได้เงินเท่าตัว หัวใจของเธอเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ใจเต้นโครมคราม เหมือนจะหลุดออกมาจากอก มันช่างเหมือนกับสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ในตอนนี้ ยายหมวยก็รีบเบี่ยงความคิด รีบฝืนยิ้มออกมา และพูดกับตัวเองในใจว่า ของฉันมันไม่เหมือนกัน ของฉันเขามีระบบ มีพนักงานตอบตลอดเวลา ฉันดูดีแล้ว ฉันไม่ใช่คนโง่แบบนั้นหรอก ไม่ทันขาดคำ ป้าออนที่นั่งใกล้กัน ก็มองหน้ามาอย่างมีเมตตา และพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงใจ ยายหมวย ฉันเห็นเจ้าชอบซื้อหวย ชอบส่งมือถือไลน์หานู่นนี่นั่น ฉันก็อยากจะเตือนยายหมวยไว้ ว่าระวังหน่อยนะ หลานฉันบอกว่า ตอนนี้มิจฉาชีพมันเก่งมากเลยนะ มันหลอกได้เป็นสิบสิบอย่าง ยายหมวยแกล้งหัวเราะกลบเกลื่อน โอ้ย ป้าออน ฉันไม่ได้เล่นมั่วเล่นซั่วดอก ฉันเลือกแล้ว ฉันลงทุนกับคนที่มันแน่นอน มันมีสลิปให้ดู มีคนคอยตอบตลอดเวลา มีคนได้เงินคืนหลายคนแล้วนะ ป้าออนถอนหายใจ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ก็เป็นห่วงยายนั่นแหละ บางทีของที่มันดูชัวร์มันก็อาจจะไม่ชัวร์ก็ได้ ยายหมวยเสียงเบา โอ๊ย ป้าออน ฉันไม่ได้โง่หรอก คำพูดของยายหมวย เหมือนพูดปลอบใจตัวเองมากกว่าจะตอบป้าออน เธอยิ้มแห้งๆ แล้วก้มหน้าก้มตาปั้นข้าวเหนียวต่อ แต่ในใจกลับมีบางอย่างสั่นไหว ในเย็นวันนั้นเอง ลูกสาวของยายหมวย ครูน้ำผึ้ง กลับมาถึงบ้าน เห็นแม่ซึมๆ นั่งอยู่ตรงมุมเดิม แต่ไม่ได้กินข้าวด้วย ครูน้ำผึ้ง แม่ เป็นอะไร ทำไมไม่มากินข้าวด้วยกันล่ะ วันนี้ทำอะไรกิน แม่ยังไม่หิว แม่รอเงินเข้าบัญชีอยู่ กลัวข้อความเข้า แล้วจะมองไม่เห็น ครูน้ำผึ้งขมวดคิ้ว เงินอะไรอีกแม่ ยังไปหลงกลเขาอยู่หรอ ที่เขาหลอกว่าได้สามหมื่น แม่ก็โอนไป พ่อบอกว่าเงินไม่เข้า เขาก็ให้แม่โอนเพิ่มอีก แม่ยังเชื่อเขาอีกหรอ ยายหมวยเสียงสั่น เขาบอกว่า แม่แค่ต้องทำภารกิจครบก่อน มันก็คือระบบของเขานะลูก มันไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดานะ เขาใช้เป็นระบบอะไรนะ ไอ เอ เอ ไอ นั่นด้วยนะ ครูน้ำผึ้ง เอ ไอ หรือโจรแม่ เขาออกข่าวแทบทุกวัน คนโดนหลอกเรื่องนี้เต็มไปหมด แล้วแม่ก็ยังไม่ยอมฟังอีกนะ ยายหมวยนั่งเงียบ น้ำตาเริ่มซึมออกมาเล็กน้อย แต่ก็ยังฝืน เขาไม่โกงหรอกลูก เขากำลังรวบรวมยอดให้แม่อยู่ แม่อาจจะพิมพ์เลขบัญชีผิดก็ได้ หรือเขาอาจจะยุ่งอยู่ สามีของยายหมวย ลุงชื่นเดินเข้ามาสมทบหลังได้ยินเสียงโต้เถียง หมวย พอเถอะ อย่าให้มันหลอกไปมากกว่านี้เลย เงินที่ลูกส่งให้เราก็เอาไปให้โจรหมดแล้ว เราอยู่แค่นี้มันก็พอแล้วไหม ยายหมวยสะอื้น แต่ฉัน ฉันแค่หวังจะได้มีเงินให้ลูกให้หลานบ้าง ฉันไม่ต้องการรวยหรอก ฉันแค่อยากได้เงินเพิ่ม อยากให้ลูกได้สบาย น้ำผึ้ง เสียงอ่อนลง แม่ หนูไม่เคยต้องการเงินจากแม่เลย แม่ก็คือสมบัติล้ำค่าของหนูอยู่แล้ว แค่แม่อยู่กับหนู ยังยิ้มได้ หนูก็มีความสุขแล้ว คืนนั้น ยายหมวยนอนไม่หลับ ดวงตาของเธอ จ้องหน้าจอโทรศัพท์เครื่องเก่าอย่างไม่ละสายตา หวังว่าอีกฝ่ายจะส่งข้อความมา หวังจะมีเสียงแจ้งเตือน พร้อมยอดเงินโอนเข้าบัญชี เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ยอดที่เขาบอกว่าสะสมไว้ให้เธอหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีแม้แต่ข้อความทักทายสั้นๆ ไม่มีแม้แต่การอ่านข้อความที่เธอพิมพ์ไปถาม ทุกอย่างเงียบสนิท เช้าวันรุ่งขึ้น ฟ้ายังไม่ทันสว่าง ตาชื่นก็เห็นยายหมวยนั่งนิ่งอยู่หน้าบ้าน เธอไม่ยิ้ม ไม่พูด ไม่ลุกไปตัดผักแบบทุกวัน เธอแค่นั่งเงียบๆ น้ำตาไหลลงอาบแก้มอย่างช้าๆ หมวย เป็นอะไรล่ะ ยายหมวยเสียงเบา เขาหายไปแล้วตาชื่น เขาไม่ตอบเลย เขาบล็อกฉันไปแล้ว ฉัน ฉันมันโง่นะ เสียงสะอื้นของคนแก่วัยหกสิบห้าปี ดังขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย จนกลายเป็นเสียงร้องไห้เต็มเสียง ที่เธอพยายามกลั้นไว้ ยายหมวย ฉันแค่หวังว่าฉันจะได้มีเงินให้ลูก ฉันอยากให้หลานมีของดีๆ อยากให้ครอบครัวได้ภูมิใจว่าฉันหาเงินได้ แต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่า ฉันมันจะเป็นคนโง่ขนาดนี้ บ่ายวันนั้น บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเครียด ลูกสาวกับลูกชายนั่งคุยกันในห้องรับแขกหน้าบ้าน แม่โดนหลอกไปเท่าไหร่แล้ว ลูกชายถามเสียงเข้ม เออ คือ เออ หลายแสน เสียงของยายหมวยเบาเหมือนสายลม แต่ลูกๆสะอึกไปทั้งคู่ แม่ นี่มันอาชญากรชัดๆเลยนะ แล้วแม่มีหลักฐานทั้งหมดไหม ยายหมวยยื่นสมุดบัญชี รายชื่อการโอนเงิน สลิป รูปจากกลุ่มไลน์ บทสนทนาแชทต่างๆ ที่เธอแคปหน้าจอไว้ ลูกสาวเปิดอ่านด้วยสีหน้าจริงจัง มือสั่นเล็กน้อย แม่ แม่โดนหลอกอย่างเป็นระบบเลยนะ นี่เขาทำกันเป็นกระบวนการ แม่ยังมีเบอร์เขาไหม มีจ้ะ แม่เก็บไว้หมดเลย วันรุ่งขึ้น พวกเขาเดินทางไปที่สถานีตำรวจในอำเภอ ทั้งครอบครัวยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์รับแจ้งความ ท่ามกลางสายตาผู้คนในสถานี ร้อยเวรหนุ่มมองแฟ้มเอกสารของยายหมวยอย่างละเอียด ก่อนพูดขึ้นมาว่า กรณีนี้เข้าข่ายถูกหลอกลวงประชาชนครับ เป็นกระบวนการแชร์ลูกโซ่ทางออนไลน์ มีเหยื่อหลายรายแล้วครับ แล้วตำรวจจะตามจับได้ไหมคะ ยายหมวยถามเสียงสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยความหวังและความกังวล เราจะพยายามครับคุณยาย เราจะส่งเรื่องไปยังปอท ให้ตามต้นทางบัญชีปิดเว็บ กลุ่มไลน์ที่เกี่ยวข้อง ทางเราขอเบอร์ที่ใช้ติดต่อกับคุณยายด้วยครับ ลูกชายมองหน้าแม่อย่างเข้าใจ เขาวางมือลงบนไหล่ของเธอ แม่ครับ ผมดีใจมากนะครับ และผมภูมิใจในตัวแม่มาก ที่แม่ยอมลุกขึ้นมาแจ้งความ และแม่ตาสว่างที่ไม่ยอมให้ตัวเองโดนหลอกอีกต่อไป ยายหมวยน้ำตาซึม เธอพยักหน้าเบาๆ แม่ไม่กลัวแล้วลูก ต่อไปนี้ แม่จะไม่ทำอะไรลับหลังลูกๆอีกแล้ว แม่จะฟังพ่อ ฟังลูกๆ หลายเดือนผ่านไป คดีของยายหมวยถูกส่งต่อถึงหน่วยงานใหญ่ หลายบัญชีธนาคารที่ใช้หลอกลวงถูกอายัด ผู้เสียหายทยอยรวมตัวกัน แบ่งปันข้อมูล และฟ้องร้องร่วมกัน ยายหมวยกลายเป็นหนึ่งในผู้เริ่มต้นแจ้งความรายแรกๆของอำเภอ จนผู้ใหญ่บ้านเชิญเธอไปเล่าให้คนในชุมชนฟัง เพื่อเตือนภัยให้กับผู้สูงอายุคนอื่น คืนหนึ่งในฤดูฝน ยายหมวยนั่งดูข่าวสารบนโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าของเธอ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ข่าวหวย ไม่ใช่กลุ่มลงทุน แต่เป็นข่าวเกี่ยวข้องกับการป้องกันภัยไซเบอร์สำหรับผู้สูงวัย ลุงชื่นนั่งจิบชาร้อนข้างๆ และยิ้มอย่างภาคภูมิใจ หมวย เธอเก่งมากเลยนะวันนี้ ขอบใจนะตาชื่น ขอบใจที่ไม่ทิ้งฉันไปไหน ขอบใจที่เตือนสติฉัน เธอยิ้มเล็กๆ ดวงตาสงบนิ่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ต้องร่ำรวยเงินทอง ขอแค่ได้มีคนอยู่ข้างๆในวันที่ผิดพลาด และครอบครัวก็คือสมบัติที่มีค่าที่สุดของเธอเสมอมา ยายหมวยเลิกสนใจกับกลุ่มการลงทุนต่างๆ เธอเริ่มเรียนรู้การจัดการเงินแบบใหม่ หัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ทำบัญชีครัวเรือน เธอกลับไปดูแลสวนผักเล็กๆหลังบ้านเหมือนเดิม ทุกเย็นเมื่อเห็นหน้าลูกๆกลับบ้าน ยายหมวยจะยิ้มอย่างอ่อนโยน แม้ไม่มีเงินแสนในบัญชี แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักและความสุขจากคนที่อยู่ข้างเธอ ไม่ใช่ภาพลวงตาในจอมือถือ ความหวังรวยทางลัดอาจแลกมาด้วยความสูญเสียที่ยากจะเยียวยา ยายหมวยคือภาพสะท้อนของผู้สูงอายุหลายคนในสังคม ที่หวังพึ่งพาโชคหรือการลงทุนออนไลน์โดยขาดความรู้ ส่งผลให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพโดยง่าย โลกออนไลน์ไม่ใช่สถานที่แห่งความฝันเสมอไป ทุกการลงทุน ทุกคลิก ทุกคำพูดที่ฟังดูดีเกินจริง ต้องมีสติ ตรวจสอบและไม่รีบตัดสินใจ เพียงเพราะความโลภหรืออยากได้โดยไม่ไตร่ตรอง ครอบครัวคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของหัวใจ แม้จะผิดพลาดแค่ไหน หากยังมีครอบครัวที่เข้าใจ ยืนเคียงข้างและให้อภัย เราก็ยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ความสัมพันธ์ในครอบครัวจึงเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่ไม่อาจซื้อได้ด้วยเงิน อย่าละอายใจที่จะยอมรับความผิดพลาด การกล้าลุกขึ้นมาแจ้งความ การยอมรับว่าตัวเองพลาด คือจุดเริ่มต้นของการแก้ไข และยังอาจช่วยเตือนภัยให้ผู้อื่นไม่ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันได้ ความโลภเพียงเล็กน้อยก็สามารถครอบงำคนที่ดีได้ เงินทองอาจเปลี่ยนชีวิตเราได้ แต่ความเข้าใจและความรักในครอบครัวต่างหาก ที่เปลี่ยนหัวใจของเราให้กลับมามีคุณค่าอีกครั้ง